เมื่อคำขอทุกอย่างเป็นจริง
คิดสึกข้อนี้ตอบอะไร
ห้าบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่อะ
ตอบสิบจ้า สิบค่ะ ข้อนี้ยากมาก เก่งมาก ตอบได้ยังไงเนี่ยโคตรเก่งเลยว่ะ
ลืมทำการบ้านครูยังไม่ได้สอนเลยทำไงดี
โอ้ยไม่ต้องเครียดยี่สิบ สามสิบ หกสิบ ยี่สิบ สามสิบ หกสิบ ทำไมอากาศร้อนอย่างนี้เนี่ย ถ้าน้องหนูได้แตงโมสักลูกก็คงจะดีอะแตงโมได้สิ โอ้แม่ แม่ ตายแล้วโธ่ลูกเลือดออกเต็มเลย อีแม่พาน้องไปโรงพยาบาลก่อนค่ะแม่อดทนอีกนิดนึงนะลูกใกล้ถึงแล้ว โอ๊ยอยากให้แม่มาอยู่ตรงนี้จัง อ้าวอีฟยังไม่เสร็จอีก อ้าวแม่ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าแม่มาอยู่ตรงนี้ แล้วน้อง แม่